สวัสดีค่ะ พบกับช่องกินนัวร์ ครัวบ้านๆ วันนี้เรามีเมนูส้มตำ ปลาทอด ผักดอง แล้วก็ไข่เจียว
สวัสดีครับพี่น้อง มากินนำกันนะครับมื้อนี้ข้าวแลง ตำบักหุ่ง ทอดไข่ครับ ทอดปลาเค็มครับ มาครับ มา มา มากินนำกัน มาครับ นี่นะครับ พ่อครัวหัวป่า ครัวบ้านๆ
กินกันเลย
มาครับ ยาวไป ตำหอยครับ วันนี้ตำหอย
มีเมนูตำหอย ไข่เจียว แล้วก็ทอดปลา เห็นบ่ อันนี้ทอด
ปลาเค็ม
ปลาหยัง
ปลาเค็ม ปลาอินทรี
จักบาทนะอันนี้
75 บาท
ป๊า ชิ้นเท่านี้เด้อพี่น้อง 75 บาท
แพงหลายครับ
เออ แพงเนาะ กิน กล้องไกลไปบ่ อยู่พอดี
ไปแล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ
เพิ่งเปิดช่องใหม่เลยจ้ะ
เพิ่งเปิดช่องใหม่ครับ
มักกินตำบักหุ่ง
มักหลาย
มันชีวิตจิตใจเนาะ มื้อนี้ฝีมือ ใครเป็นพ่อครัวนะ
ผมเองครับมื้อนี้ พ่อครัวหัวป่า
<laughs> เขาลืมปิดโหมดเครื่องบินไหม สิบ่มีคนโทรมาบ่เนาะ
บ่มีดอก ปลาเค็มสุดยอด
ใช่บ่
กินกับพริกทอด หอมทอดครับ
หอมเจียวเนาะ
แซ่บหลาย มันจะมันไหม้
บ่ เพิ่นทอดโดนโพด แซ่บ ขม
ทอดโดนหลายขม มาแล้วครับมากินน้ำกันมื้อนี้
แซ่บๆ กินข้าวแลงตะเวนเพราะว่า เลิกงานเร็วจ้ะ ช่วงโควิดระบาด
ลดหุ่นลดหุ่น
อันนี้ผัก เอาคำใหญ่ๆให้เบิ่งนะ เมี่ยงผักเท่าไหร่เนาะ
มันจะบ่ติดคอบ่
เข้ากันคักเนาะ ทอดปลานี่นะ
สุดยอด60 75 บาท แซ่บอีกแล้ว
สมัครสมผัก
สมผักก็แซ่บ สุดยอดตำหุ่งมาเนี่ย
ตักให้พี่น้องมึงนะ ตำบักหุ่ง
นี่ มาพี่น้องครับ สุดยอด
จวด เผ็ดกำลังดีบ่ เขาแซ่บทอดไข่ ทอดไข่แซ่บแห้ง เนี่ยค่ะ ผักหอมป้อม ผักสลัด
อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเด้อ ไปใส่ก็บ่ได้ครับผมมือในโควิด อยู่ในห้อง อื้อหือ ปลานี่แม่งสุดยอดเลย
สลัดกินกับตำบักหุ่งแซ่บ
ทอดไข่ครับทอดเอง
มีคลิปอยู่เนาะเดี๋ยวเอาลงให้เพิ่นเบิ่ง แต่บ่รู้สิรู้เรื่องบ่ฝีมือการทอดไข่
เละตุ้มเป๊ะ
<laughs> skill การทอดไข่ <laughs> ดีกว่าบ่ได้เฮ็ดหยัง ซื้อของมาตุนไว้ก็มีแต่ไข่ กินไข่วนไป
มันฮ้อนนะครับจังหมัดหัว ผมกินเผ็ดบ่ได้กินเผ็ดเหงื่อมันจะไหล ก็เลยต้องหมัดหัว
มันเป็นสไตล์ว่ะ แซ่บจ้ะ บ่ขมเนาะ บ่ขมคือสลัดแบบอันนี้เด้ อันนี้ซื้ออยู่แมคโคร สลัดบ้านเฮามันอยากจะขม
มันไก่มันกับผมบานทองครับ อันนี้เขาเรียกว่าสลัดอย่างออร์แกนิกบะ
อืม เมื่อวานนี่ก็ลงคลิปหนึ่งเมื่อวานนี่บ่ได้ให้เห็นหน้ามีแต่คนถาม <laughs> ขอเบิ่งหน้า ขอดูหน้า
ผมคนบ้านนอกนะครับ
ใครถาม
อืม
พี่น้องอยากกินน้ำ
อืม
<laughs> ท่านผู้ชมอยากกินน้ำ
มามาครับมา
เมี่ยงผักหอมป้อมให้เขาเจ้าเบิ่ง จวดๆเนี่ย อืม อือหือ
เผ็ดแล้วบัดนี้เผ็ดแล้วครับเผ็ดแล้ว
อือหือคำใหญ่ๆ อืม อืม แบบ แจ่วปลาแดกเขายังถุงนึงอยู่เลย กรอบอะไร กรอบอะไรจนคิว
อืม จับไปแดกครับนี่จับไปแดก เขาก็คือติดมือมือก็คือสะอาดอยู่
ข้าวเหนียวเป็นถุงจ้ะถุงละ10 บาทซื้อมากิน ไม่ได้หนึ่ง
10 บาทก็กินมาเบิด
บอกแม่ส่งข่าวสารมาอยู่ยังหารถตู้มาบ่ได้ เขาเจ้าสกัด โควิด ผักชี
แซ่บนะเขาติดมือนะครับ อื้อหือ
ถ่ายกล้องหลังบ่ได้ถ่ายกล้องหน้า ย่านเขาเจ้าบ่เห็นภาพชัด เอาอีกบ่
พอแล้ว จำนำปลาแดกจากตอกจากบาทก่อนครับพี่น้อง
สุด มื้ออื่นสิมีเมนูหยัง มานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ
ตำหมักแตงมื้ออื่น
มื้อวานตำบักถั่ว มื้อนี้
นี่ตำมะฮุ่งตำหอย
มื้ออื่นตำบักแตง กับปิ้งหมูเนาะ
แม่น
มีหมูอยู่ในตู้เย็นด้วยจ้ะไปซื้อจากแมคโครมาไว้มื้อค่ะ จักหมูจักไข่ ขาดทุน ไม่อยากออกไป หลายรอบ
ย่านครับ ไม่อยากไปข้างนอกย่านลุงตู่ โอ้ ย่านโควิด
เมื่อบ่จานน่ะ
บ่เหลือ
ป้าขอน้ำหน่อย อิ่มแล้วค่ะ แซ่บกินข้าวแบบบ้านๆเนาะ กินกับข้าวเหนียว
สุดยอด สุดยอดแล้วครับกินแบบนี้แซ่บครับ
อ่ะ ได้กินหมดแล้ว
ใกล้ถึงเมื่อแล้วครับ มากินน้ำกัน
12 นาทีแล้วป้าอ่ะลาเพิ่นไปซะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า
อย่าลืมติดกดติดตามด้วยนะครับผม
จ้ะ
กินนัวครัวบ้านๆบ๊ายบายไปแล้วครับ
ไปแล้ว